สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่31สิงหาคม2568นะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงออกเที่ยงคืนนะครับ ขอขายของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ1 นาทีนะ จะมาขายเจล ไฟเบอร์เจลลี่นะครับองุ่นนะครับรสองุ่นนะมาดูใกล้ๆหน่อยเป็นอะไร เห็นมันขายดีอ่ะก็เลยเอามาให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ครับตามนี้นะครับ หนึ่งกล่องมี5 ซอง กล่องละเท่าไหร่380 บาท380 บาทครับ ทำไมถึงขายดีอ่ะมันขายดีนะเนี่ย ขายได้ เป็นหมื่นหมื่นกล่องแล้ว ไฟเบอร์เจลลี่ รสองุ่น380 บาทกล่องนะ ซื้อ2 กล่องเลยดีกว่า เขาคลิกเข้าไปดูแล้วกันนะครับดูรายละเอียดนะสั่งซื้อนะครับ ของแท้100%นะครับ โอเคนะครับตามนี้นะใครสนใจก็เข้าไปคลิกที่ลิงก์ดูแล้วกันนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับมาดูเลขกันครับนี่ เลขกันนะครับรายชื่อ VIP มีอะไรบ้างนะครับ จดไปเลยครับ8 กับ 9นะ8 กับ 9 8 กับ 9ครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ